งานนี้พากันสืบด่วนอีกแล้วล่ะค่ะ คู่รักดาราถูกแฉรักร้าวเพราะว่าอีโก้สูงค่ะ ถึงจะเป็นวันสงกรานต์วันปีใหม่ของไทย แต่วงการบันเทิงเนี่ยยังคงร้อนแรงไม่แพ้แสงแดดแล้วค่ะ เรื่องเก่าก็ยังไม่ทันไป มีประเด็นใหม่ๆมาให้ชาวเน็ตได้เผือกกันอีกแล้วค่ะ ล่าสุดอินสตาแกรมหนึ่งนะคะออกมาเมาส์ข่าวค่ะว่า มีคู่รักที่เลิกลากันแบบจบสวย ถูกแฉยับเหตุที่แยกเพราะว่าอีโก้สูงไม่ยอมใคร พร้อมกับระบุเอาไว้นะคะว่าเรื่องของสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของคู่รักดาราคู่หนึ่งค่ะ ตอนนี้เนี่ยเลิกลากันไปพักใหญ่แล้ว เป็นคู่ที่คบหากันมานาน ทั้งสองคนเหมาะสมกันมากนะ น่ารักและใส่ใจกันดี คนเนี่ยไม่คิดว่าจะเลิกกันได้ เพราะว่าส่วนก่อนหน้าเนี่ยเพิ่งจะลุ้นเรื่องแต่งงานไปหมาดๆ พอประกาศเลิกคนก็เลยตกใจ และพากันอยากจะรู้หนักว่าเป็นอะไรยังไงกันแน่ จริงๆ เรื่องนี้ไม่มีอะไรมากหรอก และก็ไม่ได้ซับซ้อน แต่เพราะว่ากลัวคนเดาต่อให้เสียหายก็เลยจะต้องรีบมาจบ ก็คือคู่ของชีเนี่ยเป็นคู่รักนักแสดงด้วยกันทั้งคู่ หล่อสวยและหวานมากๆ ตัวติดกันตลอด แต่อย่างที่บอกการที่ตัวติดกัน บางทีคู่รักก็ต้องมีสเปซกันบ้าง ไม่งั้นเนี่ยจะกลืนกันและกลายเป็นความเฉยชาทำให้ไปต่อไม่ได้ คู่นี้ก็เป็นแบบนั้นเลยนะ งานนี้ชาวเน็ตแห่เดากันว่าจะเป็นคู่ของใครก็คงต้องรอมาลุ้นกันแหละค่ะ